สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ใน YouTube Channel นะครับ ในส่วนของ Figaro Club Asia นะฮะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะไป นะครับไปร่วมงานนะครับที่ คิดว่าเป็นงานที่ รวมรถคลาสสิกที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ และรถที่ไปในงานนะครับ ครั้งนี้ผมบอกได้เลยนะครับ จากที่เราเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ สี่ร้อย กว่าโลนะครับ แล้วเราลงไปในสนามช้างนะครับ เรารีด แรงม้าเต็มที่มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น พอเรากลับมาผมก็เลยรู้ว่า อยากจะประกาศให้รู้ว่าเออรถ Figaro เนี่ยเราขับไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ สี่ร้อย กิโล แล้วก็ไปวิ่งรีดแรงม้านะครับ ตรงนั้นอีกเนี่ย เราวิ่งกัน สอง วันเต็มๆ และใช้กำลังของเครื่องยนต์ทั้งหมด แล้ววิ่งกลับมาอีก สี่ร้อย กว่ากิโล ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งให้พิสูจน์ให้ทุกคนได้ทราบแล้วว่านะครับ Nissan Figaro เป็นรถที่ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็